เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney ขอทุกคนมีกันนับอนันต์นะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Dracoo Mystery นะครับผมหรือ Dracoo Master Mystery นะครับผมเกมนี้เป็นเกมหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่า เป็นเกมนอกสายตาของผมนะใช้คำนี้ไม่น่าจะผิดนะครับเพราะว่า ในช่วงเวลาที่ ตัว Dracoo Master ออกมานะครับผมเป็นช่วงเวลาที่ผมไปสนใจเกมอื่นนะเช่นตัว Cryptomon นะครับที่ผมสนใจนะครับจริงถ้าสนใจตัวนี้ก็น่าจะเก็บได้หลายอยู่นะ สิ่งที่คุณได้รับนะครับผมอีก 6 ชั่วโมงนะครับคุณต้องใช้ตัว BNB อาจจะใช้ BNB นะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าใช้อะไรกันแน่นะครับในการลงทะเบียนนั้นจะใช้ BNB แหละนะครับผมใน Subscription นะครับผมใช้ตัว BUSD นะครับในการลงทะเบียนนะครับผม ขั้นตอนทั้งหมดนะครับผมไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะมันเป็นการสุ่มง่ายๆเลยครับผมระบบการสุ่มของมันคือการสุ่มล้วนๆนะครับผมลองทดสอบหลายๆวิธีกันนะครับผมเช่น BNB เยอะนะครับผมหรือเหรียญเยอะนะครับไม่เกี่ยวนะฮะมันเกี่ยวกับการทดสอบล้วนๆนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็ลองมาคิดดูก่อนนะครับว่าไอตัว SR ที่เขาให้เนี่ย มันไม่ได้รับ part สุดยอดนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะ คือตั๋วเนี่ยมันจะได้รับตัวละครนะครับผมก็คือไอตัวที่ดูเป็นเหมือนกับเดี๋ยวนะขออนุญาตนะฮะ เนี่ย คืออย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวให้ดูนะ
That deck, Draco. Lava Dracos are born with insane attack powers and a unique Scorch debuff. In most circumstances, their super explosive power can crush the enemy in a very short time. Enemies with the Scorch debuff will be damaged and don't damage even further. Deck with other cards.
รูปแบบของมันนะครับผมเป็นรูปแบบคล้ายๆกับ Axie Infinity นะครับผมไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างขนาดนั้นนะครับในรูปแบบนะแต่คุณจำเป็นต้องมี 3 ตัวนะครับ Draco Team เพื่อ Dracros นะครับผมเพื่อที่จะเข้าสามารถเข้าไปเล่นได้นะเวลานี้คุณสามารถที่จะลองเข้าไปเล่นนะครับผมใน demo ได้นะครับได้รับ demo key ได้นะโดยเข้า Discord ของเขานะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ส่งไปที่ตัวเดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ส่งไปที่ตัวนี้นะครับผมตัว work นะครับแล้วก็ส่ง work ไปนะ Enter นะฮะ จากนั้นก็มีข้อความมาของผมอีก31นาทีนะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้รับนะครับผมตัว key นะแล้วก็ ไปรับตัว coin นะครับผมในการที่คุณจะไปมีส่วนร่วมกับเขานะคือเนี่ยมันจะมีทีละอย่างนะครับผมคือต้องใช้ไปทีละเรื่องนะ common นะครับผม get to coin นะครับผมแล้วก็ daily coin นะครับผมก็ประมาณนี้นะแล้วก็ shop นะครับไปที่ shop นะครับผม ก็นะคร่าวๆประมาณนี้ฮะในการที่จะเข้าถึงนะครับผม วิธีการก็ไปที่ Shop Channel นะครับ DM Admin นะครับผมเพื่อจะเคลมนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นนะในระยะเวลาอันสั้นนี้นะครับผมแอดมินก็มีอยู่ ไม่เยอะนะฮะ ก็ลองดูได้ครับเรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับ ผม ไม่ค่อยแนะนำนะครับผมในการที่จะซื้อ สักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องว่าทำไมไม่แนะนำนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับไอตัว Dracoo มันสามารถที่จะเล่น Alpha Test ได้นะครับผม ซึ่งเวลาคุณจะเล่น Alpha Test เนี่ย ก็ ลองส่ง demo เข้าไปดูนะครับ ไม่ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้อ่านรายละเอียด ค่อนข้าง มันมีรายละเอียดอยู่นะ แต่ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดมันนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้าถึงมันยังไงนะฮะ อันนี้ไม่ทราบนะ ใครทราบก็มาบอกกันได้นะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องรู้นะครับ ที่ผมไม่แนะนำก็คือถ้าคุณไม่ได้มีเงินถึงขนาดที่ว่า 450 นะครับผม ตั๋วมันต้องใช้ 450 นะ ในการซื้อ3ใบเนี่ย คือคนหนึ่งจะได้ต้องซื้อได้ซื้อ3ตั๋วนะครับผม ถ้าได้นะ400เดี๋ยวนะ450 ถูกแล้วนะครับ BUSD นะ ก็ราวๆ 4 32 12,000 12,000 นะครับผม หรือประมาณ 13,000 บาท 13,000 บาทนะ ในอีก 6 ชั่วโมงที่จะถึงนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ฟุ่มเฟือยเกินไปนะครับ ในช่วงเวลานี้นะ แล้วก็ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าในวิกฤตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ สงครามนะครับของยูเครนกับรัสเซียเนี่ย โอกาสที่มันจะเป็นขยายเป็นสงครามภูมิภาคสงครามโลกเนี่ยมันมีโอกาสนะครับ ไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะ ผมก็เลยมองว่าถ้าคุณมีเงินเก็บเหลือนะครับผมคุณเอาไปลงทุนส่วนอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาลงทุนตรงส่วนนี้นะ แล้วถ้าถามว่าซื้อมาแล้วมาขายคุ้มไหมเนี่ย ผมขอตอบเลยนะครับผมว่า ระดับการซื้อขายนะครับผมที่เกิดขึ้นนะณเวลานี้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะ เพราะว่าเอา floor อยู่ที่ประมาณ1นะครับ1จุดนะครับ ประมาณเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างมีราคาที่สูงพอสมควรนะครับผมในแบบการที่จะเข้าไปซื้อนะครับผม มี Summoner นะครับผมที่สามารถเข้าไปซื้อได้นะ คือผมมองว่าในระยะเวลาอันสั้นๆ เนี่ย มันอันนี้เป็น Blind Box จบไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็นผสมพันธุ์เหรอ Simulation คือผมไม่ได้อยากให้คุณเข้าไปซื้อในสิ่งที่คุณไม่รู้นะครับผม แล้วผมรู้สึกว่าตัวเกมนี้ก็ยังเป็นตัวเกมที่ค่อนข้างที่จะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้เรื่อยๆนะ แล้วก็นักพัฒนาก็ ใช้คำว่าค่อนข้างมีฝีมือนะครับผมไม่ได้ดูแบบกะโหลกกวงนะครับผมจนเกินไปนะ คือเราต้องไปดูใน LinkedIn ของเขานะครับผม อย่างน้อยที่สุด ริคาดา ลิคาดาสการโรมัส ก็เป็นฟรีแลนซ์คนหนึ่งนะครับผมที่ทำงานในด้านนี้โดยเฉพาะนะฮะ แล้วก็ แต่เป็นพนักอิสระนะ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นไอ้นี่นะ บางทีแบบบางครั้งนะครับผม เราเข้าไปดูนะ มันอาจจะไม่ใช่แบบ สุดยอดในแบบความรู้สึกของเรานะครับผม หรือว่ามันเยี่ยมยอดในความรู้สึกของเรานะ แต่เขามีตัวตนจริง ๆ นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ เราค่อนข้างที่จะมั่นใจได้นะครับ ส่วน Investor ที่ลงทุนนะครับผมก็จะบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่สุดๆไหมก็ไม่ได้แบบสุดๆขนาดนั้นนะ แต่ YGG ก็ถือว่าโอเคนะครับผม partner ค่อนข้างที่จะเป็น partner ที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า อย่าง NFT Gamer Japan เนี่ยก็น่าสนใจนะ หลายๆอันนะครับผม มีอันไหนที่น่าสนใจมากๆ เป็นพิเศษไหมRainmaker Game เนี่ยอันนี้น่าสนใจนะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับผมสำหรับใครที่สนใจศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าผมมองว่าตัวเกมมันยังมีพื้นที่อยู่นะครับผมและตัวเกมมันยังเป็นส่วนของ Alpha Test นะฮะเวลานี้ PC ยังไม่มา IO ยังไม่iOS ยังไม่มา Android ก็ยังไม่มานะครับผม สำหรับใครที่สนใจก็ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับผมที่ถึงแล้วก็ไป Preparation ได้นะครับ แล้วก็ Subscription ได้จำเป็นต้องมีเงินอาจจะมีต้องมี 450 busd เพื่อจะได้ 3 ตัวนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้รับนะครับผมคุณก็ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับผมไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัว Dracoo Master Mystery Box เนี่ยกับไอตัว Blind Box เนี่ยมันน่าจะเป็น ลักษณะรุ่นเดียวกันนะครับผม ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำเรื่อง Dracoo Master Mystery Box ให้ฟังนะครับผมพอดี ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดเลย